พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วันนี้ แค่เพียงเรารักษา การกระทำ อย่าให้เรานั้นตกอยู่ในการตั้งภาคีใหญ่ อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะย้ำแล้วย้ำอีกเพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มีความสำคัญมาก การตั้งภาคีใหญ่นั่นก็คือการกระทำตัวของการกระทำอิบาดะห์เพื่ออื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกตัวอย่างเช่นการละหมาด เพื่ออื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการจ่ายซะกาตเพื่ออื่นจากอัลลอฮ์การดูอาเพื่ออื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การ เชือดสัตว์พีเพื่ออื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการตั้งภาคีพี่น้อง ใครที่ตั้งภาคีใหญ่ใครที่กระทำอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ถูกเรียกว่าคนที่เป็นอะห์ลุตเตาฮีด เขาจะไม่ได้รับสิทธิ์ในเรื่องของชาฟาอะห์ เพราะถือว่าเป็นการตั้งภาคีใหญ่ แต่สำหรับคนที่ตั้งภาคีเล็กพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการกระทำที่เป็นอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่หวังอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำนิยามนี้สำคัญมากเมื่อเวลาเราอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับตำราวิชาการ เขาจะแยก ว่าเราเนี่ยกระทำเพื่ออัลลอฮ์ แต่การหวังอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคือการตั้งภาคีเล็ก ต่อมาพี่น้องอีกชั้นหนึ่งเรากระทำเพื่ออัลลอฮ์ และเราหวังเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ผลพลอยได้จากการกระทำมันมีบ้างละคนที่เป็นอิหม่ามคนที่เป็นมุอัสซิน มันมีผลพลอยได้นั่นก็คือทรัพย์สิน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อนุญาตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสามชั้นด้วยกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อนุญาตขึ้นอยู่กับเจตนาของเขาถ้าหากว่าเจตนาของเขานำทรัพย์สิน เพื่อที่จะให้ลูกเมียสิ่งที่เป็นอะไรเขาเรียกว่ามุบาห์ การดำรงชีวิตก็เป็นสิ่งที่อนุญาต แต่ถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งกระทำการงาน มันมีผลพลอยได้ แล้วเขาเจตนาว่าทรัพย์สินที่เขาได้มาจากอิบาดะห์เพื่อที่จะ นำไปซื้ออุปกรณ์เพื่อการดะวะห์นำไป ใส่น้ำมันรถเพื่อที่จะเดินทางไปละหมาดที่มัสยิดสิ่งเหล่านี้พี่น้องเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้เรานั้นกระทำดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการตั้งเจตนาถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เราตรวจสอบตนเองว่าเรามา ฟังคุตบะห์ เพื่ออะไร ให้เราตรวจสอบตัวเองให้เราถามตนเองว่าเรามาฟังคุตบะห์ในวันนี้เพื่ออะไร